หกหกหก
กี่ตัว หกเอา ลุกขึ้นดิบิดน้ำลงมาเออ เอาน้ำลงมาดิอย่าปึก เนี่ยเนี่ยเอาลงมาอย่างเงี้ย เออให้มันไหลลงมา
ก็ดีนะมันก็ได้
เออจะได้เย็นดิ เธอไปตรงนู้น ไปนั่งตรงนู้นเนี่ยแดดมันส่องตรงนั้น ตรงไปทางนู้นเออนั่นละ จะได้
จะได้ดูพ่อ
เออจะได้ดูพ่อตกปลา
ตก
จะได้เย็นเย็นเนาะ เย็นไหมที่เย็นกว่าเดิมเนาะ
คัน คันมากกว่า
เนาะ ต้องใส่ขายาว
คันตัว
ไม่ เนี่ยเนี่ยขันยาก มือมือ